สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของโรคไตค่ะ แต่ว่าไม่ใช่โรคไตที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโรคไตเนี่ยเวลาพอพูดเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเป็นโรคความเสื่อมที่มันจะเหมือนมาตามวัยแก่ เพราะว่าเหมือนเจอรุ่นพี่ที่ลิฟก็จะบอกโอ้ทำรายการของมูลนิธิโรคไตแกบอกอืมไว้เดี๋ยวแก่ๆเจอกันอ่าเขาจะเข้าใจว่าคนอายุเยอะๆแล้วค่อยป่วยเป็นโรคไตนะคะ แต่ว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงโรคไตในเด็กค่ะแน่บางคนจะเอ๊ะโอ้เด็กก็เป็นโรคไตแล้วเหรอลูกฉันเป็นหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอกันนะคะว่าโรคไตในเด็กเนี่ย เหมือนกับของผู้ใหญ่ไหม แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้ววิธีการดูแลรักษานั้นเป็นอย่างไร รวมถึงมีโรคไตอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถเกิดขึ้นกับเด็กๆได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะ ท่านเป็นกุมารแพทย์โรคไตนะคะ จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ ขอต้อนรับค่ะ ท่านอาจารย์แพทย์หญิงภาลิตาสิริโชติกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามาให้ความรู้นะคะอาจารย์เอาเป็นกุมารแพทย์
ค่ะยินดีค่ะ
โรคไตในเด็กใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องเป็นจบแพทย์ก่อน
ค่ะ แล้วก็จบหมอเด็ก
อ่ะแล้วค่อยไปเรียนต่อกุมารแพทย์ก็คือหมอเด็ก
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วจบกุมารแพทย์แล้วค่อยไป
เป็นโรคไตในเด็กอีกสองปีใช่
โรคโรคไตในเด็ก ต่างหากอีกทีหนึ่งโหเรียกว่าเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญหลาย
ใช่ค่ะ
step มาก ก็คือเป็นหมอเด็กด้วยแล้วก็เป็นหมอเด็กโรคไตต่างหาก
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องเรียนเยอะมากเลยแสดงว่าโหมันโรคนี้มันมันมีจริงแล้วมันก็คงจะยากมากด้วย
มีจริง
เพราะว่าหลายๆคนจะแบบอุ๊ย ไตโรคไตในเด็กมีจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องของความเสื่อมค่ะคุณหมอว่าแก่แล้วอะเราถึงเป็นโรคไตคงต้องถามก่อนเลยค่ะอาจารย์ว่าโรคไตเด็กกับผู้ใหญ่เหมือนกันไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็มีทั้งเหมือนและต่างค่ะ จุดที่ต่างที่หลักๆเลยก็คือสาเหตุของการเป็นโรคไตค่ะ
อืม
ถ้า ถ้าในผู้ใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความเสื่อม เป็นเรื่องโรคประจำตัวใช่ไหมคะแต่ของเด็กก็คือมีทั้งความผิดปกติแต่กำเนิดก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีที่เกิดขึ้นภายหลังก็มีค่ะ
อ
มีได้ทั้งสองแบบ
ืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นความผิดปกติแต่กำเนิดด้วยซ้ำนะคะ ที่ทำให้เด็กเป็นโรคไตค่ะ
อืม <coughs> ก็คือเขาเกิดมาก็คือเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เกิดจากเหมือนการพัฒนาการในท้องอาจจะผิดปกติทำให้ไตมีรูปร่างผิดปกติ
อืม
การทำงานผิดปกติไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรคไตเหมือนกันค่ะ
อืมเราก็เรียกว่าเป็นโรคไต
ค่ะ แต่ว่าเจอในเด็กเป็นความผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ
เจอในเด็ก แต่กำเนิดอ๋อใช่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ของผู้ใหญ่ละผู้ใหญ่จะเป็นเรื่องความเสื่อมหรือโรคมาทำให้เสื่อมไปแต่นี่คือเขาเป็นตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าทิ้งทิ้งโรคไตผู้ใหญ่ก่อนเราวันนี้มาทำความรู้จักโรคไตในเด็กกันเลยดีกว่าอาจารย์ค่ะโรคไตในเด็กมีกี่ประเภทคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็แบ่งหลักๆเหมือนที่แจ้งไปก็คือมีแต่กำเนิดกับที่เกิดขึ้นภายหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ของเด็กก็คือเป็นแต่กำเนิด มีทั้งแบบไตอาจจะขนาดเล็ก ไตมีข้างเดียว หรือว่าท่อปัสสาวะผิดปกติ การทำงานของระบบปัสสาวะผิดปกติค่ะ มีมากมายค่ะ ก็คือจริงๆก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้การทำงานของไตไม่สมบูรณ์เนี่ย
อืม
เราก็จัดเป็นกลุ่มว่าที่มีความผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ
อืมคือพูดง่ายๆก็คือเหมือนเขาไม่เหมือนมีความเป็นความพิการตั้งแต่กำเนิดโดยที่บางคนอาจจะเป็นพิการไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีนิ้วหรืออย่างเงี้ยแต่ของน้องก็อาจจะไม่มีไต
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไตมีข้างเดียว
หรือไตทำงานได้ไม่ดี
อาไตไม่โตเติบโตไม่เต็มที่หรืออะไรก็ตามอืม
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่ขจัดของเสียหรือเกลือแร่อะไรได้ไม่ดีก็ถือว่าเป็นโรคไตเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็สามารถเสื่อมได้ตั้งแต่ในท้องหรือว่ามาเสื่อมเรื่อยๆตอนโตได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ โรคไตเป็นโรคกรรมพันธุ์ไหมคะเช่นคุณแม่ป่วยเป็นโรคไตหรือว่าแบบยตระกูลเป็นโรคไตแล้วน้องน้องก็เลยเป็นโรคไตตั้งแต่อยู่ในท้องอย่างเงี้ยค่ะ
มีบางส่วนเหมือนกันค่ะที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อ๋อ
เช่นมีปัญหาเรื่องซิสต์หรือว่าถุงน้ำในไต
อ๋อ
บาง บางรูปแบบก็คือถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เหมือนกัน ก็เลยอาจจะมีประวัติคนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องซิสต์ในไตเหมือนกัน บางคนอาจจะถึงขั้นต้องฟอกเลือดหรือว่าล้างไตหรือปลูกถ่ายไตค่ะ แล้วเด็กที่เกิดมาก็มีโอกาสที่จะได้รับกรรมพันธุ์นั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็คือเขาก็เลยเหมือนกับ <coughs> เป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดเลยอันนี้ก็คือเลยนึกถึงว่าด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับการแพทย์ที่ดีมากเหมือนเหมือนกับเด็กที่บางคนรู้ว่าหัวใจผิดปกติตั้งแต่อยู่อยู่ในครรภ์หมอก็วินิจฉัยได้เลยอ๋อหัวใจเขาตุบตับแบบนี้เขาเขาเขาอัลตราซาวด์ดูปรากฏว่าอ๋อเขาเป็นโรคนี้นะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวออกมาสักพักต้องผ่าหัวใจนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงเหมือนกันเห็นไตก็คือเห็นตั้งแต่นั้นเลย
ใช่ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไตก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือถ้าคุณแม่ไปฝากครรภ์แต่เนิ่นๆได้รับการอัลตราซาวด์ที่เหมาะสม
ค่ะ
ก็สามารถทำให้เห็นลักษณะของไตที่ผิดปกติได้
ค่ะ
อาจจะเห็นถุงน้ำในไต
อืมๆๆ
หรือว่าไตขนาดเล็ก หรือว่ามีปัญหาเรื่อง อ่า เหมือนน้ำคร่ำ
ค่ะ
ผิดปกติได้ตั้งแต่ในครรภ์ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะส่งผลดีกับเราเหมือนกันในการที่เราเป็นหมอ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
ก็อาจจะได้วางแผนการรักษากับครอบครัวได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ
อืม
ดีกว่าที่มาเจอในภายหลังแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็การฝากครรภ์ก็สำคัญมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่ง ซึ่งไตเนี่ยเขาจะเริ่มฟอร์ม หรือว่าเราจะเห็นเขาเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
จริงๆเริ่มตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ไตเรามีหลายชุด ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็จะเริ่มทำหน้าที่หลักเนี่ยก็คือตอนที่ใกล้คลอดแล้วค่ะ
อืม
ในการผลิตน้ำคร่ำ น้ำคร่ำก็มีส่งผลกับเรื่องการเจริญของป้อดอีกค่ะ
โอ
มีหลายอวัยวะที่เกี่ยวเนื่องกัน
อืม
ค่ะ
ก็คือสามารถ ถ้ามันจะผิดปกติเราก็จะสามารถเห็นได้ตั้งแต่ แต่สาม
แรกๆได้
เดือนแรกอ๋อ
ค่ะแต่ว่าบางทีความผิดปกติอาจตอนแรกอาจจะยังไม่ชัด แต่ว่าถ้าเราได้รับการติดตามมันก็จะสามารถเจอได้ในภายหลังได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญก็คือคุณแม่ต้องฝากครรภ์ แล้วไปพบคุณหมอเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยต้องต้องมาคอยดูอวัยวะน้องว่ายังไง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างบางอย่างเนี่ยเห็นก็บอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติตั้งแต่อยู่ในครรภ์ บางทีหมอเขาก็มีการให้ยาหรือรักษาระหว่างที่ตั้งครรภ์ได้เลย อย่างงี้ไตมีไหมคะ?
มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็อาจจะได้ในบางโรคค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บางโรคก็อาจจะยังไม่มีหัตถการอะไรที่จะช่วยรักษาค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็เหมือนพอรู้ก่อนเราจะได้วางแผนตั้งรับได้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ตอนที่เขาเกิดออกมา
ม อืม ค่ะ ซึ่งอย่างน้อยสาเหตุปัจจัยก็คือเรารู้ว่ากรรมพันธุ์แล้ว แต่อย่างอื่นๆนี่คง คงยากไหมคะคุณหมอที่จะรู้ว่ามันจะเกิดได้ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนพิการอะเนาะ แบบว่าบางคนปากแหว่งเพดานโหว่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีหลายสาเหตุ ค่ะ มีหลายสาเหตุมาก แล้วก็ยังไม่มีสาเหตุใดที่อธิบายได้เพียงสาเหตุเดียวค่ะ
ค่ะ
บางทีอาจจะเกิดจากการรับประทานอาหาร
อืม
เกิดจากความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มากมายค่ะบางทีก็
หรือการกระทบกระเทือนระหว่างตั้งครรภ์
ใช่ค่ะ หรือบางที บางทีเราก็ไม่สามารถหาสาเหตุได้
อืม
ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม แต่ว่าถ้า แต่จริงๆก็คือทุกๆครอบครัวก็อยากให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมาแล้วก็ไม่เป็นไร ก็
ค่ะ
ช่วยๆดูกันไปนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
<coughs> อาจารย์อยากจะอธิบายเป็นโรคเลยไหมคะ หรือว่าจะเรียงตั้งแต่แบบว่าคลอดมาแล้วจะเจอโรคอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ได้ค่ะ
เอา เอา อาจารย์ได้เลยค่ะ เอาแบบไหนเลยคะ
ก็จริงๆไตที่ผิดปกติก็มีหลายแบบค่ะ มีตั้งแต่หนึ่งไตมีข้างเดียว
ค่ะ
หรือว่าไตขนาดเล็ก
ค่ะ
หรือว่าไตเนื้อไตผิดปกติ กลุ่มพวกนี้ก็การทำงานของไตก็ขึ้นอยู่กับว่าส่วนที่เหลือมันทำงานได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่ต้องล้างไตตอนแรก แต่ว่าเราต้องคอยติดตามเขาไปในระยะยาว บางทีก็อาจจะต้องมาล้างไตในตอนอายุโตขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อ แต่เราเจอตั้งแต่เขาคลอดเลยแต่อาจจะไม่ได้ส่งผลณตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือก็ต้องติดตามไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าช่วงแรกยังมีปัสสาวะดีอยู่ ยังสามารถขับเกลือแร่ได้บางส่วน ขับของเสียได้บางส่วน ก็สามารถที่จะยื้อช่วงเวลาที่เขาจะต้องทำหน้าที่ทำแบบล้างไตหรืออะไรได้อีกค่ะ
อืม ค่ะ ล้างไตเหมือนของผู้ใหญ่ไหมคะ?
เหมือนกันค่ะ จริงๆเหมือนกันมีทั้งฟอกเลือด
อืม
หรือว่าล้างไตทางหน้าท้องได้ทั้งสองแบบค่ะ
<coughs> ค่ะ
แต่ถ้าเด็กขนาดตัวเล็กมาก
ค่ะ
เส้นเลือดอาจจะยังเล็กอยู่ อาจจะทำฟอกเลือดได้ยังไม่ดี ก็อาจจะต้องล้างไตทางหน้าท้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีไหมคะอาจารย์ที่แบบว่าคลอดมาปุ๊บ จะต้องแบบล้างไต ฟอกเลือดล้างไตเลย
มีค่ะมีมีจำนวนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ไตเขาทำงานได้น้อยมากๆ
โอ้โฮ อืม
ไม่เพียงพอกับความต้องการของการดำรงชีพของเขา ก็เลยต้องทำฟอกเลือดหรือว่าล้างไตทางหน้าท้องไปก่อนในช่วงแรกค่ะ แล้วก็
อืม
ต้องรออีกทีนึงว่าจุดมุ่งหมายหลักของเราก็คืออยากให้เขาได้รับการปลูกถ่ายไตค่ะ แต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวที่อาจจะต้องถึง
อืม ค่ะ
เพื่อที่การผ่าตัดจะได้เป็นไปอย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องฟอกไตหรือว่าล้างไตทางหน้าท้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พออาจารย์พูดถึงตรงนี้หลาย ๆ คนก็คงอยากจะรู้ ขออนุญาตชิงคำถามรักษาเสียบมาก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการปลูกถ่ายไตอะค่ะอาจารย์เด็ก
ค่ะ ค่ะ
ๆ ทำได้เหรอคะ อย่างงี้ น้องเขาเกิดมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไตจะมาจากไหนยังไงคะ มาจากเด็กไหม หรือต้องเป็นเด็กตัวไซซ์เท่า ๆ กันหรือเปล่าหรือยังไง
มี สอง วิธีหลักๆค่ะอันแรกก็คือไตที่เราได้มาอาจจะมาจากผู้ป่วยที่เสียชีวิต
ค่ะ
อาจจะสมองตาย
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการบริจาคไตมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็จะต้องไปเข้าคิวกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความเป็นเด็กก็อาจจะได้คะแนนที่เยอะกว่าบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับไตได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงคนไข้เด็กของเราก็ต้องมีน้ำหนักตัวที่เพียงพอกับการผ่าตัด
อ๋อ แล้วใช้ไตผู้ใหญ่เลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะใช้ไตผู้ใหญ่เลยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเด็กก็อาจจะต้องตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะแล้วแต่ที่บางที่ก็เอาอาจจะเอาน้ำหนักประมาณ
อ๋อ อืม อ๋อ
สิบห้า กิโลหรือ ยี่สิบ กิโล เพื่อที่จะปลูกถ่ายไตค่ะ
อื
แต่อย่างของต่างประเทศก็อาจจะเริ่มได้ตั้งแต่
ม
สิบ กิโล สิบห้า กิโลค่ะ ขึ้นอยู่กับ
อืม
เทคนิคการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ ความก้าวหน้า
โอเค ก็คือใช้ของผู้ใหญ่ได้ น่าจะตอบโจทย์
ใช
แล้วบางค่นจะสงสัยว่าต้องรอจนกว่าจะมีแบบผู้บริจาคที่เป็นเด็กเหรอ จะมีเคสสมองตายของเด็กหรือเปล่า ถึงค่อยเอามาปลูกถ่ายไต
จริงๆส่วนใหญ่เราเอามาจากผู้ใหญ่เลยค่ะ
อา ก็คือใช้ของผู้ใหญ่ได้ โอเค
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นย้อนกลับมาเรื่องของไอ้ตัวความผิดปกติของไตก่อน ก็คือถ้าเราก็จะยื้อไปจนเขาน้ำหนัก
น้ำหนักเริ่มที่จะผ่าตัดได้
ถึงจะถึงเข้าทำการรักษา ระหว่างนั้นก็คือ
ใช่
ก็คือฟอกเลือดล้างไตไปเรื่อย ๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผ่าตัดหรืออะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นความผิดปกติที่แบบ
ก็มีบางส่วนที่แก้ไขได้ค่ะ แต่บางส่วนก็คือไม่สามารถผ่าตัดได้ก็มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าบางส่วนที่สามารถผ่าตัดแก้ไขได้ เราก็จะพยายามผ่าตัดแก้ไขให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องล้างไตเป็นระยะเวลานานค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเวลาล้างไตทีก็ลำบากทั้งครอบครัวทั้งตัวเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นเราก็พยายามถึงจุดที่ต้องทำแล้วจริงๆถึงจะทำ
อื
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าประคับประคองได้ก่อนก็รอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
หรือถ้าผ่าตัดแก้ไขได้ก็ลองผ่าตัดดู
อืม
แต่บางบางกรณีเช่นไตขนาดเล็กหรือว่าเนื้อไตไม่ดีบางทีการผ่าตัดก็อาจจะทำได้ยากค่ะ ต้องรอเปลี่ยนไตอีกทีนึงเลย
อืม แล้วนี่ก็คือ ก็คือการรักษาของแบบเนี้ย ก็คือรอเปลี่ยนไต
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ไม่ได้มีอะไร อะไรเพิ่มเติม
บางทีก็อาจจะมียาบางส่วนที่อาจจะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้ค่ะแต่ยังไงก็เราก็เน้นการติดตามดูว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเอ่อปลูกถ่ายไตหรือยังค่ะ
อา อืม ค่ะ อา
ประมาณนี้
ก็คือรอให้ <clears throat> แข็งแรง แล้วก็สามารถปลูกถ่ายไตได้ อันนี้ก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
แบบแรกคือความผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เจอบ่อยไหมคะอาจารย์?
เจอบ่อยค่ะ เป็นสาเหตุหลักของคนไข้ที่ได้รับการปลูกถ่ายไตในปัจจุบันของเด็กเลยนะคะ
อื
ค่ะ ถ้าของผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องเบาหวาน
ม
เรื่องความดัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะของเด็กก็
ค่ะอ๋อ
หลักๆเลยก็คือความผิดปกติแต่กำ แต่กำเนิดเนี่ยแหละค่ะ
โรคไตเนี่ยมัน มันมีผลกับร่างกายของผู้ป่วยเยอะ อย่างถ้าเรารู้ว่าเด็ก ๆ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะส่งผลเยอะ แล้วกับเด็กเนี่ยส่งผลอะไรกับเขาบ้าง เพราะเขาอยู่ในช่วงเจริญเติบโตคะคุณหมอ
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นอกเหนือจากที่ผู้ใหญ่เจอของเด็กที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องการเจริญเติบโตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากที่เขามีปัญหาโรคไตเนี่ย มันทำให้เขาการกินเขาโดนจำกัด รวมถึงไตเขาก็ทำให้เขาต้องสูญเสียพลังงานเป็นปริมาณมาก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเจริญเติบโตก็คือช้าเมื่อเทียบกับเด็กทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยระยะเวลาอย่างมากในการเพื่อ
อืม
เพื่อที่จะให้เด็กมีน้ำหนักตัวที่เพียงพอกับการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <clears throat> คือมันก็ต้องรอน้ำหนักเพื่อที่จะรักษาแล้วยังไม่พอไตยังทำให้เขาอะน้ำหนักขึ้นช้าอีก
ใช่ ใช
เขาก็โต่ช้ากว่า
ใช่ค่ะ
คนส่วนสูง หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ทั้งน้ำหนักทั้งส่วนสูงก็คือจะช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะ
มันพัฒนาไปถึงอวัยวะอื่น ๆ ด้วยไหมคะคุณหมอ?
ด้วยค่ะทั้งเรื่องสมองด้วย
อ๋อ
เรื่องหัวใจด้วย
<clears throat>
คือส่งผลกับจริงๆทุกอวัยวะในร่างกายเลยค่ะ
อืม
นอกเหนือจากเรื่องกายก็คือมีเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะสมาธิก็อาจจะ
อืมสมองใช่ไหมคะ?
ใช่ส่งผลกับเรื่อง เรื่องการเรียนของเขาได้เหมือนกันค่ะ
จะสัก สิบห้า กิโลนี่จะอายุสักเท่าไรคะอาจารย์ ต้องเลี้ยงจน
อ๋อ
ต้องดูแลกันจนถึงกี่ขวบคะเนี่ยถึงจะผ่าได้อ๋อ
แล้วแต่คนเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะ สิบ ปี บางคนก็
โอ้โฮ
อาจจะ สิบ ปี บางทีน้ำหนักอาจจะยังไม่ถึงก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเขา เขามีโรคเนาะ
ใช่ เพราะว่าไตเขาเป็นเยอะ แล้วก็การกินเขาอาจจะยังไม่ดีมาก ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิน่า ก็เลยถึงให้เด็ก ๆ ก็จะมีสกอร์ของการบริจาคไตได้มากกว่าผู้ใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่ามันส่งผลกับชีวิตเขา
ค่ะ
การเรียนรู้ เพราะว่า
การเรียนรู้ การเจริญเติบโต แล้วก็ปัญหาที่บ้านอีกก็เวลาลูกคนนึงป่วย พ่อแม่ก็ทุกข์ใจแล้วหนึ่ง ลำบากแล้วหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันส่งผลกับชีวิตเขา รวมถึงคุณภาพชีวิตของเขาด้วย
อืม <clears throat> อันนี้ก็คือโรคที่เจอบ่อย
ค่ะ
อันที่หนึ่งนะคะก็คือต้องใช้วิธีเหมือนกับฟอกเลือดล้างไตไปเพื่อรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริง ๆ คือเป้าก็คือการปลูกถ่ายไต
ปลูกถ่ายไต ใช่ค่ะ
อืม แต่ก็คือรอไป ส่วนใหญ่เด็ก
ใช่ค่ะ
ๆ ใช้วิธีการไหนคะอาจารย์ที่จะเหมาะสมกับเขา เพราะมันมีหลากหลายแบบใช่ไหมคะฟอกเลือดล้างไต
ใช่
ผ ที่แบบใช้เครื่องผ่านเส้นหรือว่าหน้าท้อง
ค่ะ จริงๆขึ้นอยู่กับเหมือนชีวิตประจำวันของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คือถ้าอย่างการฟอกเลือดเนี่ยเขาอาจจะต้องมาที่โรงพยาบาลประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะ
มันก็อาจจะส่งผลกับเรื่องการเรียนเขา ทำให้ไม่สามารถไปโรงเรียนได้การเรียนก็ไม่ต่อเนื่อง
เวลาเรียนไม่พอ
ใช่ค่ะ บางบ้านก็อาจจะอยากให้ลูกไปโรงเรียน ก็เลยอาจจะเลือกการล้างไตทางหน้าท้อง เพราะว่าการล้างไตทางหน้าท้องบางทีก็คือสามารถทำได้เองที่บ้าน แล้วก็บางทีก็อาจจะมีการทำโดยใช้เครื่อง
อืม
ทำเฉพาะตอน ตอนนอน ช่วงนอน ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ตื่นมาเอาปลดออกจากเครื่องแล้วก็ไปโรงเรียนได้ เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายเทคนิคค่ะที่สามารถช่วยให้เขาสามารถไปโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่า <clears throat> ทำทางหน้าท้องแต่มีเครื่องช่วย
ใช่ค่ะ ทำเฉพาะกลางคืนโดยใช้เครื่อง
อ๋อ
แล้วก็พอตอนเช้าก็ปลดออกจากเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ฟังดูดีนะคะ
ค่ะ ดูดีใช่ไหมคะดู
เพราะเด็ก ๆเขาจะได้แบบไปใช้ชีวิต เพราะว่าเห็นมัน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเที่ยงต้องมาให้ครูพยาบาล
ค่ะ ใช่ก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกัน
<clears throat>
ถ้าต้องไปทำที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแบบ
ก็มีวิธีนี้ที่ช่วยได้
อา ก็แสดงว่าน่าจะเป็น ชอยซ์ เด็กๆนะ
ใช่ค่ะจริงๆผู้ใหญ่ก็ทำได้ค่ะ ล้างไตทางหน้าท้องโดยใช้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็จะมีเด็กบางกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเรื่องผนังหน้าท้องไม่ดี การแลกเปลี่ยนของของท้องทำไม่ได้ ก็อาจจะต้องฟอกเลือด ก็อาจจะต้องมาฟอกเลือดที่
กก็คือใช้ ใช้เส้นเลือดนี่ใช่ไหมคะ? อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องมาฟอกในโรงพยาบาล
นี่ก็ต้องแล้วแต่เคสไป
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกลุ่ม กลุ่มแรก
ค่ะ
เจอบ่อย
เจอบ่อยที่สุดค่ะ
อื ม
กลุ่มอื่นๆก็จะเป็นกลุ่มที่โรคไตที่เกิดขึ้นในภายหลัง
ค่ะ
ถ้าอย่างของประเทศเราหรือว่าประเทศแถบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องการติดเชื้อค่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นไตอักเสบตามหลังการติดเชื้อ หรือว่าบางคนมีติดเชื้อบ่อยๆ แล้วทำให้ไตทำงานแย่ลงก็มีเหมือนกัน
ติดเชื้ออะไรคะอาจารย์?
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรีย จริงๆได้ทุกเชื้อค่ะ แต่ว่าเชื้อที่ค่อนข้างเจอบ่อยก็คือแบคทีเรีย
ค่ะ หมายถึงว่าติดเชื้อ ไม่ใช่ว่าเราติดเชื้อโรคหวัดโควิดอะไรงี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
อ๋อ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อย
บ่อยๆ ใช่
ๆ อ๋อ
ก็ทำให้ไตเสื่อมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าติดเชื้อแต่ละครั้งไตก็มีแผลเป็น
อื
ค่ะ พอสะสมไปเรื่อยๆ
ม <clears throat>
ก็ทำให้ไตทำงานแย่ลงได้
ค่ะ การที่เด็ก ๆ เขาติดเชื้อในแบบกระเพาะปัสสาวะเนี่ย สาเหตุของเด็ก ๆ มันคืออะไรคะอาจารย์?
ได้หลายสาเหตุมากเลยค่ะ อันแรกก็คืออาจจะเป็นกลุ่มคล้ายๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ทางเดินปัสสาวะผิดปกติ
ค่ะ อ๋อ
เวลาเขาขับถ่ายปัสสาวะอะไรเงี้ย บาง บางทีทำได้ไม่ดีมาก ก็ทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้
ค่ะ
และพอติดเชื้อซ้ำๆก็ทำให้ไตเสื่อมได้
อ
ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเรื่องอวัยวะ
ืม
เช่น อวัยวะเพศติดกัน
อ๋อ
หรือมีเหมือนหนังหุ้มปลายไม่เปิดในเด็กผู้ชาย
อืม
ก็ทำให้มีการติดเชื้อได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ประมาณนี้
<clears throat> แสดงว่ามี มีความผิดปกติที่จะส่งผลให้มีการติดเชื้อ ถ้าเป็นเด็กปกติมีติดเชื้อไหมคะ?
ใช่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้ารักษาความสะอาดดีไม่มีท้องผูกก็โอกาสติดเชื้อก็น้อยค่ะ
อ๋อ ทำไมท้องผูกเด็ก ๆ จะติดเชื้อเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คุณพ่อคุณแม่ เฮ้ย งงแล้วนะเนี่ย อ๋อ ถ้าเกิดปล่อยลูกท้องผูกจะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้นะ อาจจะเป็นไปได้
ได้ค่ะ
ยัง เพราะอะไรคะอาจารย์ ยังไงคะ?
เนื่องจากระบบทางเดินอาหารกับระบบขับถ่ายปัสสาวะเรามันติดกันค่ะ
ค่ะ
อย่างถ้าอุจจาระค้างๆในในทวารหนักเยอะๆ
ค่ะ
บางทีมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะของเราได้
ค่ะ
เบียดท่อปัสสาวะได้ ทำให้การขับถ่ายปัสสาวะทำได้อย่างลำบาก เวลามีปัสสาวะเหลือค้างเยอะ มันก็ทำให้แบคทีเรียมันสะสม แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นเรื่องท้องผูกก็เลยเป็นปัญหาที่อาจจะต้องแก้ไขในเด็กที่มีมีประวัติการติดเชื้อซ้ำ
อื ม อืม
หรือว่าจริงๆเด็กทุกคนก็ควรที่จะพยายาม
อืม <clears throat>
ให้ร่างกายไม่ท้องผูกเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อด้วยค่ะ
อืม ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ให้เกิดการติดเชื้อทางปัสสาวะได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ <coughs> ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูกท้องผูก เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอย่างเดียว ส่งผลได้ ติดเชื้อได้
ใช่
แล้วก็พอติดเชื้อบ่อยก็
ใช่ค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไตตามมาได้
ป่วยเป็นไตได้ อืมอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเจอเยอะใช่ไหมคะอาจารย์?
ก็เจอน้อยกว่าแบบแรกค่ะแต่ว่าก็เจอเรื่อยๆเหมือนกันค่ะของประเทศเรา
<coughs> แต่ว่าเราก็คือเราต้องพยายามดูแล เหมือนกับ
ความสะอาดท้องผ
อ่าป้องกันยังูไงคะอา
กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าติดเชื้อซ้ำบ่อยๆอาจจะต้องหาสาเหตุ
ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นกลุ่มแรกที่แอบซ่อนอยู่ก็ได้ที่บอกไป
อ๋อ มีความผิดปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือใช้วิธีการรักษาคือผ่าตัดได้ไหมคะ?
ก็ถ้าเป็นความผิดปกติของทางเดินปัสสาวะที่สามารถผ่าตัดได้เราก็จะพยายามผ่าตัดเพื่อไม่ให้เขาติดเชื้อซ้ำค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอย่างในบางคนที่การผ่าตัดอาจจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้ก็อาจจะต้องกินยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งค่ะแล้วก็เราก็รอดูอีกทีนึงว่าการติดเชื้อเขาลดลงหรือยังก็อาจจะสามารถหยุดได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ เมื่อกี้หมอบอกว่าติดเชื้อบ่อย ๆ เขาทำให้แบบเป็น เป็นแผลเป็นในไต แผลเป็นในไตตัดออกได้ไหมคะ?
ตัดออกเนื้อไตก็ทำงานได้น้อยลงค่ะ
อ๋อ
คือแผลเป็นก็คือไม่ทำงานแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเราไปตัดออกเนื้อไตที่เหลือที่จะทำงานก็ยิ่งน้อยลงไปอีกค่ะส่วนใหญ่ก็เราก็จะไม่ได้มีวิธีการผ่าตัดเพื่อเอาแผลเป็นออกเพราะว่ายังไงเนื้อไตมันก็ถือว่าถูกทำลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ มันคือความสูญเสียเนื้อไตอย่างหนึ่ง
อย่างถาวร
อ๋อ อย่างถาวรด้วย
ใช่ ใช่
โอ
ซึ่งถ้าเป็น้บ่อยๆก็
<clears throat>
ไตก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียการทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะต้องลงท้ายด้วยการล้างไตหรืออะไรเหมือนในแบบแรกได้
อืมแต่เคสนี้เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีความผิดปกติเขาถึงจะเป็นบ่อย ถ้าเป็นเด็กปกติส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ถึงขั้นว่าจะติดเชื้อแบบ
ใช
ปัส
่
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรืออะไรอย่างงี้บ่อย ๆ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสาเหตุแล้วก็ <coughs> ไปแก้ แก้ไข
ไปแก้สาร ใช่ค่ะ
ผ่าตัดหรือว่าอะไร อันนั้นก็จะได้
ก็จะดีขึ้นค่ะลดโอกาสที่จะไตจะเสื่อมได้
อืม แต่ส่วนใหญ่ก็คือต้อง ต้องดูในเคสนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ มีไหมคะที่แบบว่าไม่ได้ คุณพ่อแม่ไม่ใส่ใจจนเหมือนกับแบบไตมา คือ คือแบบไตไปกันเยอะแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีเหมือนกันค่ะที่ติดเชื้อซ้ำบ่อยๆบางทีเวลาติดเชื้อเป็นกระเพาะปัสสาวะบางทีปล่อยไว้ไม่รักษาหรือหรือมันติดรุนแรงไปถึงเนื้อไตก็
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เหมือนไตก็จะเป็นแผลเป็นเป็นอะไรตามมาได้
อืม ปกติแล้วเวลาเราติดเชื้อทางเดินปัสสาวะที่เคยเป็นเนี่ยมันจะทรมานมาก แล้วก็แบบว่าบางทีก็รุนแรง
ค่ะ
เด็ก ๆ ก็น่าจะรุนแรงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งบางทีเราวินิจฉัยยากด้วยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอาการชัดเจนเหมือนในผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่ก็ปัสสาวะขาดปวดท้องอะไรก็สามารถบอกได้แต่ว่าเด็กเล็กๆบางทีเขาอาจจะมีแค่ไข้อย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะหรือกินไม่ค่อยได้อาเจียนแต่ว่าเขาไม่สามารถบอกเราได้ว่าปัสสาวะเขารู้สึกขัดนะรู้สึกปวดเอวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กที่มาด้วยไข้โดยที่ไม่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องมองหาว่ามีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะร่วมด้วยหรือเปล่าด้วยค่ะ
อย่าง ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อืม <clears throat> อืม <clears throat> ค่ะ อืม
ต้องตรวจปัสสาวะค่ะ
อื
ถึงจะรู้ได้
มถึงจะได้รู้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโรคที่สองที่ลองมาที่เราจะได้เจอนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลแล้วก็รักษาคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่หมดยังมีอีกหลายอันแล้วก็รวมถึงวิธีการสังเกตลูกว่าเริ่มมีพอจะบอกว่ามันสังเกตได้ยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะสังเกตยังไงป้องกันยังไงที่จะไม่ให้ลูกติดเชื้อหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องดูแลเป็นคุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิด และเราจะได้คุยกันต่อในตอนหน้าค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้หมอจุ๊บจิ้มแบบว่า <coughs> แอมกับไอนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งหายไข้หายไม่สบายแล้วคอยังระคายเคืองอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องราวดีๆอย่างที่บอกก็คือวันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนหน้าสำหรับเรื่องราวของโรคไตว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยนะคะที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีการดูแลยังไงป้องกันยังไง รวมถึงการรักษายังไงบ้างรวมถึงเรื่องของการรักษาที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนไตเนี่ยมันจะในเด็กจะมีความจำเพาะยังไงมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร และเขาต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปในอนาคตด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในตอนหน้านะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถกลับมาติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะสองทุ่มถึงสาม สองทุ่มนะคะ แล้วก็สามารถรับชมสดๆและย้อนหลังผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียของเราค่ะไม่ว่าจะเป็น True ไอ ดี Facebook YouTube Channel หรือว่า ไอ จี ค่ะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ตอนนี้จุ๊บจิ้มลาจาลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ